สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะ สามารถกดติดตามกันได้นะคะ ที่ช่อง penbrandname นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีตัวอย่างปากกาของแบรนด์ Sheaffer นะคะ มาฝากกันนะคะ แบรนด์ Sheaffer ก็เป็นปากกาแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะคะ ได้รับความนิยมมาค่อนข้างนานมากแล้วนะคะ ก็สำหรับรุ่นวันนี้นะคะ ที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Sheaffer สามร้อย นะคะอาจจะเป็นในส่วนของตัวปากกาหัว Fountain Pen นะคะ เป็นปากกาหมึกซึมปากคอแร้งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ มีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะะเรามาดูนะคะในส่วนของตัวด้ามนะคะ ออกแบบมาได้ดูหรูหรามากนะคะสำหรับตัว Sheaffer สามร้อย นะคะ มีความเงาในตัวนะคะสำหรับตรงแหนบของเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะอ่าเป็นวงกลมเล็กๆตัวนี้นะคะ เป็นตัว signature ของตัว Sheaffer นะคะอ่าลักษณะหัวตัดของเขาแบบนี้นะคะสำหรับตัวด้ามนะคะทำจากโลหะอย่างดีนะคะ ปากกาค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ในส่วนของตรงวงแหวนตรงกลางด้ามนะคะ มีคำว่า Sheaffer อยู่นะคะ ตัวลักษณะของตัวด้ามนี้นะคะ เป็นแบบทรงเปิดปอกนะคะอ่าเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเปิดมาดูด้านในนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าหัวของตัวหมึกซึมนะคะ Fountain Pen นะคะ ใช้วัสดุอย่างดีนะคะ มีความเงาในตัวนะคะ มีคำว่า Sheaffer นะคะ สลักอยู่แล้วก็มีลวดลายนะคะ ฉลุของเขานะคะ ขนาดของตัวหัวปากกามาเป็นขนาด M นะคะอ่าลักษณะของตัวด้ามเป็นด้ามทรงขนาดค่อนข้างใหญ่อย่างนี้นะคะ เหมาะสำหรับท่านผู้ชายท่านสุภาพบุรุษนะคะ ที่นิยมใช้ปากกาด้ามที่มีน้ำหนักแบบนี้เลยนะคะถ้าเกิดสังเกตเห็นนะคะ จะมีความเงานะคะ มีแสงตัดนะคะสำหรับตัวด้ามนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้ตัวลูกสูบมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวหมึกหลอดได้นะคะ หรือเอาอะไหล่ตัวลูกสูบนะคะ สามารถสูบหมึกได้เช่นกันนะคะ เวลาที่เราใช้ตัวหมึกหลอดเข้าไปนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้งานอย่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่ลำบากนะคะ ก็จะเป็นหมึกหลอดขนาดพอดีอันนี้นะคะ หมึกของ Sheaffer นะคะอ่าแล้วก็หมุนการใช้งานอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่หมึกได้นะคะ เราลองมาดูในส่วนของน้ำหนักตัวด้ามกันนะคะ ตัวนี้ว่ามีน้ำหนักขนาดเท่าไหร่นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้ใส่ตัวหมึกนะคะ อ่า โห เห็นไหมคะ จากที่น้ำหนักตัวด้ามนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีน้ำหนัก เพราะว่าจากที่จับดูนะคะ วัสดุของเขานะคะ ทำมาแบบเป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีมากค่ะ ท่านสุภาพบุรุษนะคะ หรือที่ชอบสะสมปากกานะคะ ชอบปากกาทรงรุ่นเก่านะคะ ตัวนี้นะคะจะมีน้ำหนักนะคะเนี่ย สี่สิบจุดเก้า กรัมนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ แต่ปากการุ่นใหม่ๆนะคะ สำหรับเด็กหรือวัยรุ่นนะคะ อาจจะชอบเป็นปากกาที่ด้ามขนาดเล็ก แล้วก็มีน้ำหนักเบานะคะ แต่ใครที่มองหาตัวปากกาด้ามใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะ มีน้ำหนักมากนะคะ เขาใช้วัสดุอย่างดีนะคะ สำหรับตัว Sheaffer นะคะ ประมาณ สี่สิบ กว่ากรัมนะคะ อ่า เราลองมาดูนะคะ ขนาดของตัวด้ามนะคะ สำหรับที่ปอกนะคะ ตัวด้ามนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ มิลลิเมตร อันนี้คือความกว้างของตัวด้ามนะคะ อ่ะ เท่ากันนะคะ ขนาดของปอกแล้วก็ตัวด้ามนะคะ ยาวเท่ากัน เพราะมันไม่มีส่วนล้ำเลยนะคะ ปิดสนิทนะคะ การเปิดปอกของเขานะคะ เป็นการดันออกอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เกลียวหมุนนะคะ บางรุ่นของ Sheaffer อย่างเช่นพวก Intensity นะคะ จะต้องหมุนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ดึงปอกออกนะคะ เราลองดูในส่วนของความยาวตัวด้ามนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง เซนนะคะ อ่า แล้วก็ Sheaffer ส่วนใหญ่นะคะ เขาดีไซน์มาสำหรับท่านสุภาพบุรุษนะคะ เพราะว่าจากที่สังเกตดูแต่ละรุ่นของ Sheaffer นะคะ ตรงนี้นะคะจะไม่มีตัวปอกยื่นออกมานะคะ มันจะตัดพอดี เพราะว่าอะไร เวลาที่เราใส่ที่ตรงกระเป๋าเสื้อนะคะ เวลาที่เราเสียบลงไปนะคะ มันก็จะไม่เผยอโผล่ขึ้นมานะคะ ก็อันนี้เขาดีไซน์ออกมาเพื่อรองรับการใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ แพ็กเกจกล่องของ Sheaffer นะคะ เขาก็ทำออกมาดูหรูหราเลยนะคะ มาพร้อมกล่องหนังอย่างดีนะคะ แพ็กเกจกล่องของเขานะคะ มาเป็นกล่องบุนะคะ อย่างดีนะคะ นี่ อันนี้คือกล่องนะคะ โอเค นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ในส่วนของแบรนด์ Sheaffer นะคะ เป็น Sheaffer สามร้อย นะคะ หัว Fountain Pen นะคะ ตัวด้ามสีเงินนะคะ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ